Good morning ChakritKeaw คนนี้ชื่อว่าเฮ้ ฉันอาจจะ <coughs> ทำคลิปทอดไข่เจียวเว้ยแต่ฉันไม่ได้ถ่ายตอนทอดเพราะว่า ทุกครั้งที่ฉันทำอาหารแล้วถ่ายอ่ะคือกินไม่ได้เลย แต่ตอนเนี้ยฉันไม่ทำอาหาร แต่ฉันนั่งกินอย่างเดียว ฉันทำอร่อยเลย <laughs> ฉันก็เลยจะทำ ASMR ครับ ASMR ChakritKeaw ASMR Start Omelette with carrot and red onion with rice. Let's go อีกโซ ไปกันครับ หนักว่ะ <laughs> หนักว่ะ วาร์ปมา ลงมาสิ ยืนก็ได้วะ เออ ยืนก็ดี เราชอบยืนอยู่แล้ว ไข่เจียวนะครับ กลางคืนก็วิวนี้ กลางวันก็วิวนี้ ไข่เจียวนะครับFor you rice นะครับ For you พอละ ข้าวไข่เจียวนะครับ For you red onion carrot minced pork with omelette กลิ่นหอมแดงหึ่งเลย <laughs> ทอดเหล็กกัน ทอดเหล็กดัดฟันก่อน เดี๋ยวใส่เหล็กนะ ง่วงมาก ง่วงหายคนไม่นอน โอ้ย ตอนทอดเนี่ย ฉันอะไข่ ปรุงเลยก่อนทอดฉันตีไข่ใช่ไหมฉันใช้ น้ำปลา เงียบกริบเลย ฉันใช้น้ำปลา พริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาว fish sauce pepper and soy sauce แล้วตอนที่จะทอดเสร็จแล้วอ่ะจะเอาขึ้นกระทะฉันเร่งไฟแล้วฉันใส่ น้ำปลาหรือ fish sauce เข้าไป มันก็เลยหน้าตามาแบบเข้มๆอย่างเงี้ย For you เอาละ for you หลายรอบแล้ว อย่างนี้ง่ายๆนะง่าย เงียบก่อน กลิ่นพริกไทย กินยังไงอ่ะ ถามว่าได้ดูไหมไม่ได้ดูอ่ะ ไม่ได้ดูเลย เหมือนกูสูงกับกล้องกันนะ เกิดมาตัวสูงแล้วทำ YouTube แล้วมันแบบ กินอะไรไกลปะ กินอะไรไกลอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าอ่ะ กินได้คลิปเดียวแน่เลยไม่เป็นไร กูก็ขี้เกียจนะ ดีนะถ่ายตอนกินเนี่ยถ่ายตอนทำมันไม่อร่อย ถ่ายตอนกินแล้วมันอร่อย คือให้ทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขามานั่งกินทีหลังใช่ รู้สึกเสียวร่องฟันไปหมดเลย ถอดเหล็กอะรู้สึกเสียวร่องฟันไปหมด เจ็บปากมากเลยไปดัดเหล็กมา มีรสน้ำปลาปะวะ ไม่เหลือน้ำปลาเปล่าๆ ที่จริงอะไม่ได้อยากทำเองหรอกแต่ว่า เราอะ เดือนนี้เงินหมดจริงอะ เราเลยต้องแบ่งวันทำเองวันไหนยุ่งจริงอะ ก็คือเขาเพราะเดือนนี้เงินหมด เราลดมื้ออาหารตัวเองให้เหลือ2มื้อได้ แล้วกินเมื่อวานกินไก่ผัดพริกแกงอะ เรากินแบบธรรมดาด้วย เขาเอาพริกแกงใต้มาผัดจริงๆอะโอ้โหเผ็ดมากเลยอะFor you เจ็บร่องฟันมากเลย นี่ถอดจากยิ้มสวยเลยนะเขียว เดี๋ยวมันแก่แล้วเหรอ หาเมียเด็กดิเขียว ยิงเด็กๆเขาก็รอพี่เขียวอยู่ ร้อน <laughs> ร้อนว่ะ ร้อนจริง โอ้โห ใส่เปลือกไข่มาทำไมเนี่ย ก็ยังดีเว้ย ไอ้วันที่ใส่เปลือกไข่ดันทำไม่อร่อย ก็ยังดีวะมีเปลือกไข่ช่วยให้อร่อยขึ้นเปลือกไข่กินไม่ได้นะ เปลือกไข่กับข้าวอะไรนะ ข้าวเจ้าอย่างเงี้ยเขาจะมาตำ เลย เปลือกไข่อะข้าวเจ้าหรือข้าวสาลีอะ ก่อนที่จะมาที่เป็นเมล็ดข้าวอะหรือข้าวคั่วอย่างเงี้ย เขามาตำแล้วก็เอามาเป็นอาหารให้ไก่ ไก่เวลาเลี้ยงไก่ไข่อะ คนเราก็อย่างเงี้ยพอเลี้ยงไก่ใช่ป่ะ ไก่ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ก็ขันตัวเมียออกไข่ลูกออกมาก็เลี้ยงไก่ต่างจังหวัดก็เลี้ยงกันอย่างเงี้ย พอไก่แก่ ใกล้ตาย ก็เชือดเอามาทำเป็นแกงเขียวหวานไก่ แล้วลูกหลานก็ให้มันปั๊มกันเองต่อไปเนี่ยแหละ เลี้ยงไก่ก็อย่างเงี้ยแหละ เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไก่ ไข่ มีหมูสับด้วยผลิตภัณฑ์จากหมู นี่หมูสับ ไม่เห็นหรอก เรากินเนี่ยแครอทต่อ เราเอาชีวิตเขามาเว้ยเราก็ต้องทำใจเราเอาชีวิตเขามานะ เวลาที่ไข้หวัดนกระบาดนะ KFC หุ้นตก <laughs> คนไม่กล้ากินไก่ที่จริงไม่จริงนะ ไก่อ่ะถ้าเอาไปทอดในอุณหภูมิสูงมันก็ฆ่าเชื้อได้นะ ยิ่งไก่ KFC ด้วยไก่โรงงาน KFC ไก่แมคโดนัลล์เนี่ยไก่ CP พวกเนี้ยมันเลี้ยงในมาตรฐานที่ดีมาก ดีกับไก่บ้านๆมันเลี้ยงในที่ปิด ในโรงงานเลย รับรองไม่มีเชื้อแพร่แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาตรฐานดีหมดละ ไข้หวัดนก ยากนะ เป็นไข้หวัดคนเนี่ยแหละ <laughs> ไข้หวัดคนเหรอ เออ เขาเป็นข้าวหวานนก มันป่วยง่ายยัง ป่วยมันสั่งได้ ฉันอะ อยากไปประตูน้ำมาก เห็นเขาบอกประตูน้ำพระที่นั่งมีอะไรดีอยากไปมากเลยไปเลยไหม ไป กินให้หมดก่อน คลิปที่แล้วนี่ก็อยากไปประตูน้ำคลิปนี้ก็อยากไปประตูน้ำอยากไปไหน ไม่กินหมดหรอมันเยอะว่ะ ข้างหลังเป็นโรงเรียนอ่ะกูเริ่มไม่อยากกินแล้วกูอยากไปประตูน้ำแล้วกูเริ่มอิ่มนะ ร้านข้าวป้าประตูน้ำอ่ะเอาเหรอเออข้าวแกงอ่ะเปิดกี่โมงอ่ะ เปิดประมาณ11 โมง 10 โมงปลายๆอ่ะนี่11 โมงครึ่งในเที่ยงแล้ว จริงเหรอ ดูเลย เที่ยงแล้ว เอาไงดีวะ ไงดีวะ ปล่อยป้าไปแล้วกันจะไม่ให้เด็กประตูน้ำอ่ะ ช่วยอะไรป้าเกิดมา เกี่ยวไม่ได้เป็นเด็กประตูน้ำอ่ะ ฉันน่ะอยากทำอย่างนี้ไป ฉันน่ะอยากถ้าไปเรียนใหม่นะฉันจะเรียนแฟชั่น ออกแบบเสื้อผ้าและสิ่งทอ และฉันจะไม่ใช่คนตัดนะฉันจะเป็นคนออกแบบ คือจ้างฉันออกแบบฉันจะออกแบบในคอมพิวเตอร์ส่วนพวกแกไปตัดเอาเองจะเอาผ้าไงแล้วแต่แกฉันจะเป็นคนคิดไอเดียให้ ฉันดูคลิปละครเยอะฉันจะรู้ว่าเสื้อผ้า match ตัวไหน match จริงเหรอเออ นี่อย่างเงี้ย ถ้าถอดเสื้อออกก็จะเป็นแบบเซ็กซี่ มันแต่งได้แหละถอดสีขาวก็ได้เดี๋ยวนี้อะไรง่ายๆฉันน่ะอยากลองทำสไตลิสต์เล่นๆดู ไม่ต้องเรียนก็ทำได้นะเอาดิเดี๋ยวเราลองทำคลิปสไตลิสต์กันสไตลิสต์ให้ใคร ให้เขียวเนี่ยแหละ <laughs> ต่อภาพนะ เริ่มอิ่ม <laughs> สดชื่น กูเริ่มอิ่ม อิ่มท้อง หนังตาก็ค่อยตกแล้วก็นอน เวลาที่แกไปกินข้าวร้านอาหารเว้ย ถ้าเขาทำอร่อยแกก็แค่กินให้หมด แกสดสมมติแกไปกินก๋วยเตี๋ยวแกซดน้ำซุปให้หมด แกไม่ต้องพูดคำว่าอร่อยอ่ะแค่นี้ ป้าแกตื้นตันแล้ว พี่คนขายหรือลุงคนขายก็ตื้นตันแล้วกินตามสั่งนะ กินหมดอ่ะแกเขาก็ตื้นตันแล้วจริงเหรอแล้วเขียวอ่ะกูคงกินไม่หมดอ่ะกูไม่อยากให้ตัวเองตื้นตัน <laughs> ช่วงหลังตื้นตันใจบ่อยเกินตื้นตันใจจนแบบไม่ตื้นตันไม่ตื้นตันไม่ตื้นตันกันนะ <laughs> ก็ฉันเห็นอ่ะเขาอ่ะเวลาที่มีกินข้าวเดินมาบอก เฮ้ยกะเพราวันนี้เผ็ดมากเลยอ่ะ ไม่มันเลยอ่ะ ทำไมวันนี้อร่อยน้อยลงอ่ะแบบ ฉันเห็นนะ แม่ค้าเขาทำหน้าแบบ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ตัวแต่เขาก็พอลุงก็เดินไปนะแม่ค้าทำหน้าแบบ เหมือนเสียความรู้สึกอ่ะ เหมือนเสียความรู้สึกอ่ะใช่ไหม ที่บางทีไอ้ตามสั่งพวกเนี้ยบางทีมันอาจจะแบบ บางทีมือมันลั่นอ่ะใส่เยอะไปวันนี้อร่อยพรุ่งนี้กลางๆมาลืมเผ็ดน้อยมาเรื่องเผ็ดมากแล้วแต่วัน มันเป็นเสน่ห์ มันจะเข้าใจป่ะคนเขาถึงได้กินอาหารตามสั่งเขาเรียกว่าตามสั่งทุกวันนะอย่างวันเนี้ย กูเริ่มไม่อร่อยแล้ว <laughs> เห็นป่ะพอมันเริ่มเยอะไปแล้วเริ่มรู้สึกไม่อร่อยแล้ว มันเลื่อนด้วย รสมันเดิมๆแล้วมันไม่มีซอสมันเลยเลี่ยน แล้วต้อง ข้าวร้อนๆไข่เย็นๆ เปิดพัดลมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเป่าขาดูนี่ อิ่มละพอแล้วกัน